สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะกับงาน แก้ไขปัญหานะไฟเฟืองโชว์นะบนหน้าปัด ใน Mazda bt ห้าสิบ Pro นะครับผม เดี๋ยวดูกันนะคันนี้เกิดปัญหาตรงจุดไหนนะกับคันนี้เราจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับ อ่ะทีนี้ คันนี้นะ ซีแจ้งบอก มาด้วยการ ไฟเฟืองโชว์ นะฮะบนหน้าปัดแล้วรถ วิ่งได้แค่ สองพัน รอบนะปัญหานี้ เราอยากรู้นะฮะเป็นที่อะไรส่วนจะเข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คนะฮะก่อนที่เราจะซ่อมนะโดยใช้เครื่องมือสแกน ตัวนี้ของ บริษัท ร้อน พี อี นะฮะเป็นผู้นำเข้ามานะฮะ สนใจที่จะ ใช้เครื่องมือดีๆคุณภาพดีๆนะฮะ โทรมาได้เลยนะติดต่อที่ อู่แง้ได้เลยนะครับผม อ่ะ โฆษณาให้เขาหน่อยนะอันนี้เขามาให้ใช้ฟรีนะครับ <laughs> ไปกันเลยไปกันเลยนะครับ เบื้องต้น เมนู พอทั่วไปคอมมอนเร็วหน่อยอันนั้นก็ซ่อมบ่อยๆแล้วก็เลือกมาไว้นะมีโตต้านิสสันเชฟโรเลตฟอร์ด อีซูอีซูไทยแลนด์นะฮะ เอ๊มาด้าทำไมยังไม่มาอ่ะไม่มาก็บวกเพิ่ม บวกเพิ่มก่อน มาสด้า ไหนเนาะ เอ็ม เจิดหาเลย มาชด้า มาสด้าอยู่ตรงไหนเนาะตัวดี มีไหม เอาพิมพ์ผิดอีก เอา ไม่เจอแล้วนะเอาเลือกนะฮะ เอาเลือกเสร็จก็กด โอเค มาไหม ไม่มา บวกแอด มาด้าเอ๊ะทำไมไม่มาอ่ะ มาแล้วมาแล้วนะ โอเค อยู่ไหนละมาสด้าอ้าวมาแล้วนะตรงนี้นะฮะ เพิ่ม กดเข้าไปเลยนะครับ หายี่ห้อเจอแล้วเดี๋ยวเราซ่อมมาสด้าจริงๆเราสแกนฟอร์ดก็ได้นะตัวนี้มันเป็น น่าจะซอฟต์แวร์เดียวเดียวกันนะครับ แวบ อันนี้ใช้เบื้องต้นนะฮะถ้าอยากเรียนรู้กว่านี้นะ เขามี call center หรือว่า คนแนะนำนะฮะเวลามีปัญหาจะเข้ารถรุ่นไหนหาไม่เจออะไรเงี้ยโทรหาเขาได้เลยนะครับ ต่อไป เราก็ auto เลย auto search เลยนะครับ auto search ไปเลย เขาจะบอกรุ่นบอกปีเราครบหมดเลยนะครับ ตาม ไปนะ รอ รอเสร็จก็จะมาหน้านี้เลย นะ ถ้าเราไม่ เฉพาะเจาะจงเราก็ สแกนรวมนะ แต่ถ้าเรา รู้แล้วนะ เราก็จะไปที่ เมนูเลย พี ซี เอ็ม อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเราเริ่มต้น ไปอย่างนี้เลยกึ้ม อืม ฟังก์ชันก็อาจจะพอเข้าใจนะ แต่ถ้าเราไป อบรมอาจเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ดูซิคันนี้มันมีอะไรติดโค้ดอะไร ติดโค้ดอะไร รอนะครับ ติดโค้ดอะไร แล้วก็ซ่อมตามโค้ดนั้นนะฮะ ยัง โอเค ตึง เอ๊ะ มันขึ้นมาเกี่ยวกับอะไรเนี่ย หัว หัวฉีดแล้วก็ อ่า อะไรเอ่ย หัวเผา <laughs> อ่ะ ทีนี้ นี่ที่หลักๆเลย นี่ Air โฟร์ A นะ มี translate แปลไหม ไม่มี เราเข้าไปที่โค้ดนี้เลยที่เราจะแก้ไขนะฮะ ตึง Enter รอนะครับ อ่า แล้วก็จะ read code นะครับ ปึ๊บ เขาให้เราทำอะไรนะ ถ้ามีแปล ถ้ามีแปลนะ ถ้ามีแปลเราก็หาเมนูมาแปลนะฮะ อ่ะ มัน มันค่อนข้างจะลึก แต่เราเห็นเห็นเลยก็เขาบอกว่า <laughs> เกี่ยว เกี่ยวกับ อ่ะ เมื่อกี้พอดี เอฟ ซี มา <laughs> จุ๊บจุ๊บ อ่ะ มันจะบอกว่า สวิตช์ออนนะครับ อืม รอนะครับ อ่ะ หลังจากเขา สแกนหาอยู่เสร็จเลยนะหลักๆ ไอ้โค้ดพวกเอหัวเผาเนี่ย เกี่ยวกับหัวเผาเนี่ย เขาจะมีค้างอยู่แล้วในรถรุ่นนี้นะ แต่ว่าหลักๆเลยเกี่ยวกับ อะไรที่ระบบส่งกำลังก็มีหมดแหละนะ หนึ่งหัวฉีดอะไรพวกนี้ก็มีปัญหานะ แต่ปัญหาหลักๆของเราที่เห็น พบก่อนหน้านี้คือนี่ นะ เกี่ยวกับ Air โฟร์ อ๋อ มันคืออะไร ลอง search ดูสิ เฮ้ย Mazda มีด้วย มีคลิปมีอะไรบอกหมดเลยครับ เราก็ซ่อมตามโค้ด เอ๊ะ ถ้าไม่เข้าใจดูรูปภาพ ตั้ม อ้าว นี่นะ Air โฟ อากาศนะ เกี่ยวกับอากาศ เกี่ยวกับ Air โฟ เห็นไหม เขาจะบอกเป็นท่อๆเห็นไหม มีรูปภาพนะ เป็นท่อ ฉะนั้นเราต้องไปเช็คนะ นะ เขาเป็นตัวชี้เป้านะ ให้เราทำงานง่ายขึ้นไวขึ้นนะ ไม่ต้องไปนั่งแบบ วิเคราะห์ด้วยตนเอง แล้วก็ อ่า วิเคราะห์ด้วยตนเองก็มีส่วนนะ อ่า แต่ว่าไม่ต้องไปแบบรื้อนู่นรื้อนี่ดูมากมายนะ เราจะเห็นภาพเลยหนึ่ง ท่อ ที่เป็นปัญหาในรถรุ่นนี้นะ เขาจะบอกเราหมดเลย เบื้องต้นให้เราไปดูทางเดินอากาศกัน A ก็คืออากาศนะครับ A โอเค เข้าใจง่ายๆนะ ออกมาแล้วไปทำการซ่อมนะครับ ซ่อมตามโค้ดจบแน่นอน อ้าว เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันนะครับผม อ่า หลังจากจับโค้ดเสร็จแล้วมาดูสาเหตุกันนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะฮะ ที่เรา ดูในเครื่องสแกนนะ ในรุ่นนี้ก็จะเจอเกี่ยวกับ ระบบส่งกำลังนะฮะ คือไฟเฟืองโชว์นะ มันสร้างกำลังไม่ได้หรือส่งกำลังไม่ได้นะ โชว์ ซ่อมตามโค้ดนะ อันนี้ก็คือ อินเตอร์ อินเตอร์เป็นปัญหานะ ท่ออินเตอร์ ตรงนี้จาก อ่า ตำแหน่งลิ้นเร่งมาตรง อ่า อินเตอร์นะฮะ ตัวนี้เราสั่งอะไหล่แท้มาจัดการใหม่ นะฮะ ใส่ให้ใหม่เลยนะครับผม ต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะจะทนกว่า ถ้าเป็นของเทียบแป๊บเดียว แตกนะครับ ในรถรุ่นนี้นะครับ เอาทีมงานเราจัดการใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะ ท่อ อากาศนะฮะ อันนี้ก็เป็นท่อทางเดินอากาศนะ หรือว่า อินเตอร์ ท่ออินเตอร์ที่เรารู้จักกันนะ ตามภาพเลยในรถรุ่นนี้ที่เป็นปัญหานะฮะ ทีนี้หลังจากซ่อมเสร็จก็ต้องทำการเคลียร์โค้ดทิ้งนะ เดี๋ยวไปเคลียร์ด้านในกันเลยครับ เอาเข้ามาดูด้านในกันนะครับ เห็นไหมเขาจะบอก เนี่ย translate นะ ลืมบอกก่อนซ่อม มวลหรือปริมาตรการไหล ของอากาศ A นะ ช่วงประสิทธิภาพวงจรการไหลของอากาศสูงเกินไปนะฮะ ก็มีอากาศรั่วนั่นแหละ อ่า เข้าใจนะ พอเข้าใจเป็นสังเขป หลังจากนั้นเรารู้แล้ว ท่อแตกเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะ เคลียร์ คุณต้องการเคลียร์หรือไม่ อ้าว เคลียร์โค้ดนะ ตกลง สวิตช์ on นะ ตกลง เราต้องการเคลียร์โค้ดที่เราซ่อมออกนะฮะ หลังจากนั้นเคลียร์เสร็จเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะ แล้วก็มาดูโค้ด ว่ามีตกค้างหรือไม่นะครับ นะตอนนี้เคลียร์ออกไปแล้วนะโค้ดโค้ดตอนนั้นไม่มีแล้วนะ ที่เกี่ยวกับ Air Flow หรือว่าอากาศนะครับ โค้ดตัวนี้มันค้างอยู่แล้วนะ ในรถรุ่นนี้นะ เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อ่าตัวชี้เป้าง่ายเลย เราเคลียร์ไปแล้วนะต่อไปก็ต้องอ่านดูว่ามีตกค้างไหมนะครับออกมาแล้วก็เคลียร์มาไอ อ่าสแกนใหม่นะครับ อืม ภาพก็ มันเป็นยังไงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้กำลังสแกนอยู่นะครับ มีไหม อ่ะโค้ดที่เราแก้ไขไม่มีแล้วต่อไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะมันจะบัง ปุ๊บ แป๊บหนึ่ง ปั๊บเอาสตาร์ทเครื่องยนต์นะตัวนี้เป็น บิดสตาร์ทนะครับ ปุ๊บ ไฟลูกเฟืองมันโชว์มานะต่อหน้านี้นะ อ้าวไม่มีแล้วนะ อัตราการเร่งเป็นไง นะสตาร์ทช่วงแรกก็อย่าเพิ่งเบิ้ลแรงนะพอสังเขปก่อน ให้อุณหภูมิในห้องเครื่องมันได้ก่อนนะครับ เรารู้สึกว่ามันเร่งติดเท้าเรานะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะ ไปตามใจเราสั่งเลยนะ อ่าแสดงว่าจบแล้วนะครับ อ่ากับคันนี้ ง่ายๆนะมีเครื่องสแกนเป็นตัวชี้เป้านะครับจบเลยกับ กับเคสนี้นะฮะ อ่ารับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ อ่า คันนี้ เอฟ ซี บอกว่าไฟเดินไมล์มันกระพริบนะอันนึงเจ้าอีกเคสหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเช็คก่อนนะครับ ตัวที่เป็นปัญหาตรงนี้ เรา แก้ไขเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น มาเคลียร์ภาพรวมก่อนนะ ขอเคลียร์ภาพรวมปึ้ง อ้าว นะออกหมดนะ ปึ๊บ อ้าว ขอลองอีกทีนะเมื่อกี้มี สามสี่โค้ดตรงนี้กดเข้าไปเลย นะ นี่ไม่มีนะ จบนะ โอเค ยังไงมีเครื่องสแกนดีๆงานไปไวผมทำงานแป๊บเดียวได้ตังค์แล้ว นี่ นะ ฮะ รู้เรื่องนะฮะตอนนี้ เขาเรียกรถ พี อี แพท เจ็ดนะ เดี๋ยวเรื่องรุ่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ อ่ะส่วน อาจารย์ช่างนะบางท่าน ที่สนใจนะจะใช้เครื่องมือดีๆแบบนี้นะโทรมาสอบถามได้นะ โทรมาหา Chang-Tum ได้เลยนะ Chang-Tum หรืออู่แง้เจริญการช่างนะครับ ก็ โทรมาสอบถามได้นะอันนี้เรามาแนะแนวแต่ว่าจะเข้าลึกจริงๆต้องทำการอบรมนะท่านใดที่สนใจนะ ซื้อนะโทรมา เรามีทีมงานนะอบรมก่อนซื้อเครื่องนะใช้งานได้จริงนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ